พอแล้วเหลาแล้วจับ เขียนตัวไอให้แม่ อ่ะแล้วเขียนเสร็จเลยดูนี่มันเหมือนอะไรมันเหมือนเปรตหัวลำโพงจะตายตัวไอเนี่ยดูนี่เป็นเปรตหัวลำโพงยาวขึ้นไปเลยนะแล้วก็มีหัวแล้วก็มีขา
แล้ว
นี่เธอคือเปรตหัวลำโพงเธอมีหัวและเธอมีขานี่คือตัวไอ
แล้วไหนแขนมันล่ะ
นี่ไงนี่เป็นหัวก่อนนี่เป็นขาเดี๋ยวแขนเราจะวาดในตัวต่อไปมันจะมีแขนอีกเนี่ย
นี่ขานี่มือเหรอ
ใช่ ใช่อ่ะดิโน่วาดตัว
แล้วไหนตัวมันล่ะ
ให้ตรงๆเลยนะเปรตหัวลำโพงต้องตัวตรงๆอ่ะวาดให้แม่หน่อย ถ้าโน่ไม่จับเองอ่ะดินสอคุณแม่ช่วยจับอ่ะมันจะเจ็บมืออ่ะ เจ็บไหมช่วยแม่ช่วยจับเนี่ยเห็นไหมมันเจ็บมือ ทำเองอย่าร้องไห้ อ่ะขีดลงขีดสิ นั่นแหละเก่งมากแล้วก็วาดขาให้เปรตด้วย ดีโน่เขียนดีๆงั้นลบและเขียนใหม่ ถือว่าตัวนี้ไม่ผ่านลบและเขียนใหม่ ไหนดินสอที่มียางลบไปไหนแล้วแล้วยางลบพี่ไดมอนด์ 2-3 อันไปไหนหมดอ่ะที่แม่ซื้อให้อ่ะ แม่ซื้อให้ตั้งกี่อันยางลบอ่ะ2 อัน 3 อันเอาไว้ในกระป๋องหายหมดใช่ไหม งั้นก็ใช้ดินสอที่มียางลบอะแหละมันจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อยางลบเพิ่ม อ่ะดีโน่มาทำ จับดินดีดินสอจับให้ถูกต้อง
ไม่ต้องยาวก่อน
เปรตหัวลำโพง
พี่ว่าความจริงเนาะ
เปรตหัวลำโพงไม่ต้องร้องไห้แม่จับก็อย่างนี้แหละมันต้องเจ็บ ถ้าดีโน่ทำเองก็ไม่เจ็บแต่ถ้าแม่จับนี่เห็นไหมมันจะเจ็บ จับให้แน่นๆดินสอแล้วก็กดลงไปเขียน ถ้าไม่เขียนเองแม่ช่วยเขียนเนี่ยมันก็จะเจ็บอย่างนี้แหละ จะเขียนเองหรือจะให้แม่จับให้มาแม่จับ นั่นแหละ เออดีโน่ทำได้แล้วไหนคุณแม่ขอดูหน่อยถ้าดีโน่เขียนเสร็จหน้านี้คุณแม่ก็จะให้รางวัลแล้ว นี่ต้องจับอันนี้กับอันนี้ เขาใช้นิ้วชี้ในการกด ใช้นิ้วชี้ในการกดเนี่ยลูก ไม่ต้องร้อง ร้องทำไม นี่เขียนหนังสือ แม่ไม่ได้ตีหนูเลย นี่คือการบ้านนะ พี่เดมอนก็ทำเยอะกว่าดีโน่อีก เหลือตัวไอหน้านี้
ที่ทำสองหน้านู่นเลย หน้าที่หนึ่งที่ยังทำไม่เสร็จเลยยากจะตาย จริงๆที่แบบ
มองตัวไอ แล้วก็ระบายสีที่ไอศครีมให้คุณแม่ด้วย
ในรถเราเปิดกินไม่เป็น
ถ้าดีโน่ทำไม่เป็นวันนี้ดีโน่ได้นั่งสมาธินะ ไม่ต้องดูแล้วมือถือ ระบายสีไอศครีมแค่นี้อันเดียว
ไม่ได้เสร็จ
เก่งแล้วค่ะ โอเค ดีโน่ระบายสีไอศครีมรสสตรอเบอรี่ ให้คุณแม่อันเดียว แล้วคุณแม่ก็จะให้ดูมือถือแล้ว นี่คือขนมปังเลย ตรงนี้ที่มันเป็นขนมปังเนี่ย อย่างที่มันเป็นขนมปังเราต้องระบายสีขนมปังด้วย แล้วตรงนี้เป็นลูกเชอร์รี่สีแดงๆนะ ดีโน่ระบายตรงนี้ไอศครีม มือนี้ค่ะ มือนี้ค่ะ ระบายให้อยู่ในเส้นนะคะ แล้วก็มีลูกเชอร์รี่สีแดงๆด้วยใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ แม่ช่วย เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เอาสมุดขึ้นมาลูก เอาสมุดเปล่าอ่ะ สมุดทดก็ได้ อยู่ในลิ้นชักมีไหม ถ้าไม่มีก็ไปเอาในดู ถ้า
ทำอะไรอะแม่
เอามาเดี๋ยวเขียนภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวแม่จะสะกดภาษาไทย